ก่อนกลับนะ เอาผ้าขาวห่อศพมาขอพรไต่ฮงกง ให้อีลงเมตตาให้นาย
นายรัก
นายรัก จบ
แล้วผ้าขาวก็เอาไว้ที่นี่นะคะ
จะเอากลับไปทำไม
องค์ไต่เสียฮุกโจ้มาแอบบอกเคล็ดลับสำหรับให้เจ้านายรักและเมตตา นั่นคือการถวายผ้าขาวหรือผ้าดิบห่อศพแด่องค์มหาภิกษุไต่ฮงกงนะคะ ที่มีความเมตตารองจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ